ดาวพระราหูนะครับจะทำการย้ายเรือนนะแล้วก็ย้ายเรือนในลักษณะย้ายเรือนยาวๆไม่ผิดเพี้ยนด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 จะย้ายเรือนไปอยู่ในเรือนของลัคนาราศีมีนจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ทีนี้นะครับก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะว่าพระราหูจะให้โทษหรือพระราหูจะให้คุณ เพราะว่าดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับไม่ได้ให้โทษอย่างเดียวนะ พระราหูยังสามารถให้คุณในเรื่องของความโชคดีของความโชคลาภในการประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตอย่างรวดเร็วนะชีวิตสามารถพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ รวมถึงว่าถ้าดีๆอยู่เนี่ยนะมันก็จะมัวเมามืดมนนะครับมันก็จะมีดาวอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ด้วยแต่ละบุคคลนะแต่ละลัคนานะครับก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปลองมารับชมรับฟังกันในคลิปได้นะครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนของดาวภพมรณะนะ มรณะเนี่ยก็แปลว่า ความเจ็บป่วยความเป็นความตายการจากไปที่ไกล นะครับเข้ามา ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตอนที่ดาวพระราหูโคจรอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพระพฤหัสในเรือนของภพหน้าที่การงานน่ะ งานของกรกฎก็ต้องดีถูกไหมตามดาวพระพฤหัส แล้วก็ต้องเสียด้วยนะตามดาวพระราหู ดีดีอย่างไรนะครับบางทีได้บินไปต่างประเทศได้เดินทางไปดูงานต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับได้ทำงานที่ไกล หัวหน้างานเห็นตัวตนของเรามากขึ้นนะจากเป็นแบบว่า nobody อะไรเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าเป็นคนสำคัญนะขององค์กรของบริษัทขึ้นมาเลยนะ จากดาวพระพฤหัส แต่ในจังหวะที่เราได้ดิบได้ดีนะตามดาวพระพฤหัสที่ให้คุณเนี่ยครับดาวพระราหูก็จะมาเป็นตัวให้โทษด้วยนะก็จะต้องแบบว่า มีคนนะมีคนที่ต้องคอยมา พร้อมที่จะมาเขย่านะบัลลังก์นะครับมาเลื่อยขาเก้าอี้มาทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่เป็นครั้งคราวนะคือไม่ได้มาตลอดเวลาหรอกนะถ้าพระราหูมาอย่างนี้นะเขาเรียกมาเป็นครั้งคราวนะครับ รวมถึงว่า มีในส่วนนะครับหลายๆอย่างนะเช่นของเสียคนในบ้านนะเจ็บป่วยนะเราก็ต้องไปดูแลได้ยินข่าวคราวนะ ใครเป็นอะไรต่างๆเราก็ต้องเข้าไปดูแลอย่างเงี้ยนะครับเพราะพระราหูเข้ามา มีความปั่นป่วนวุ่นวายในเรื่องของเนื้องานนะวุ่นวายมากนะมันดีส่วนหนึ่งหัวหน้าเห็นความสำคัญแต่งานต่างๆนะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะครับต้องอาศัยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางเป็นหลักๆอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการงานต่างๆมันก็เลยดีไม่สุดนะในช่วงที่ผ่านมานะก็คือก่อน วันที่17ตุลาคมปี 2566 แต่พอดาวพระราหูนะครับทำการย้ายเรือนปุ๊บนะก็คือย้ายเรือนจากเรือนของภพกรรมะไปอยู่ในภพสุภะ งานเราก็จะดีรุ่งโรจน์เลยนะเขาเรียกว่าผลงานที่ผ่านมาที่เราเคยทำอะไรที่มันเคยติดขัดนะมันก็จะไม่ติดขัดและมันจะคล่องขึ้น อะไรที่เคยสะดุดมีความปวดหัววุ่นวายต้องจับทางไม่ถูกมึนๆงงๆ จะไปทางไหนนะจะออกแบบจะคิดงานจะวางแผนจะหาทรัพย์ จะเริ่มต้นทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันไปไม่ได้มันโตไม่ได้คราวนี้จะโตแล้วนะ ผลงานที่ผ่านๆมา ผลงานเดิมๆนะครับก็จะย้อนกลับมาแล้วนะครับ มาผลักดันมาเกื้อหนุนให้กับชาวกรกฎทุกคนนะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งนะครับอย่างบางคนเนี่ยพระรหัสเข้านะพระรหัสร่วมราหูที่ผ่านมาเงินเดือนขึ้นราหูออกฤทธิ์นะปรับเงินเดือนลงนี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะใครที่เคยถูกปรับเงินเดือนลงเดี๋ยวก็จะถูกปรับเงินเดือนขึ้นนะ ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะครับ ที่เคยว่าจะได้ที่เคยคาดหวังเอาไว้นะว่าจะใหญ่โตตามนั้นนะหัวหน้างานรับปากเอาไว้องค์กรรับปากเอาไว้ว่าจะขึ้นตำแหน่งให้นะมียศมีเกียรติต่างๆนานานะครับก็จะขึ้นตามนั้นนะหลังจากที่ดาวพระราหูนี้ทำการย้ายเรือนนะก็คือ17ตุลาคมปี2566นี้เป็นต้นไป หน้าที่การงานน่าจะโดดเด่นนะครับจะมีเป็นที่เคารพ จะเป็นแบบว่ามีคนมายำเกรงนะครับไปไหนมาไหนจะดูใหญ่โตขึ้นเลยนะทั้งทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะ ทำในสายอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะครับ จะมีการขยายงานต่างๆนะครับให้รุ่งเรืองขึ้นนะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย กิจการการงานที่เคยขยายไม่ออกขยายไม่โตคราวนี้จะขยายโตแล้วนะครับสามารถนะครับมาติดต่อชาวต่างประเทศชาวต่างชาตินำเข้าส่งออกอะไรก็แล้วแต่นะ มากขึ้นนะครับมีบริษัทแม่เป็นบริษัทต่างประเทศนะ ไป ติดต่อกันเอาไว้อย่างนี้นะครับเคยคอนแทคกันดีๆเอาไว้มันก็จะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะความสัมพันธ์ที่เคยไม่ดีมันก็จะกลับมาพลิกฟื้นขึ้นกลายเป็นดีซะทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราพูดข้อดีก่อนนะเดี๋ยวข้อเสียตามมานะ ข้อดีทั้งหมดนี้นะครับจะเกิดขึ้นกับหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่นะครับจนเป็นเหตุให้นะเงินเงินทองทองนะครับการเงินต่างๆนะครับก็จะ กลับดีขึ้นมาหลายๆตัวเลยนะหลายๆอย่างเลยนะครับดีขึ้นมาเสียทุกอย่างเลยนะในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่เกียรติสังคม ทีนี้นะ มันจะไม่ดีเรื่องอะไรล่ะนะครับ ก็อย่าลืมว่าดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนภพมรณะนะ มรณะเนี่ยนะครับความเป็นความตายความเจ็บป่วยเอานี้ก่อนนะครับ ก็จะมีเหตุแล้วว่าเดี๋ยวคนในครอบครัวนะคนในครอบครัว มีเหตุต้องเจ็บป่วยกันเกิดขึ้นได้นะครับเราก็จะต้องเข้าไปดูแล อย่างเช่นว่า อยู่ดีนะคุณพ่อคุณแม่นะครับของชาวลัคนากรกฎนะต้องไปหาหมอนะเราทำงานอยู่ เขาป่วยขึ้นมากระทันหันนี้นะครับล้มบ้างอะไรบ้างนะเป็นลมบ้างนะครับลมขึ้นหอบหืดอะไรต่างๆเนี่ยนะ ภูมิแพ้ พอถึงเวลานะที่จะต้องพาไปพบแพทย์พบหมอก็ต้องมา พึ่งเราอะนะการงานนะมันก็เลยแบบสะดุดเบาๆอย่างเงี้ยนะ ต้องลางานไปบ้าง ต้องฝากคนอื่นทำบ้าง นะครับจากที่ดีๆจะดีเพียวๆนะต้องกลายเป็นว่ามามีตัวเนี้ยเป็นปัญหากวนใจนะครับเป็นปัญหากวนใจนะ ทำให้นะครับชาวกรกฎนะครับจะได้รับความเครียดนะความกดดันเครียดก็คืองานมันดีใช่ไหมพองานมันดีได้รับโปรเจกต์ใหญ่มากยิ่งขึ้นมันก็จะต้องมีเรื่องวุ่นวายสับสนเข้ามาให้คิดนะครับคิดแบบ มึนงง เวียนหัวอะไรอะไรไปหมดเลยนะอารมณ์นี้เลยนะ ให้กับกรกฎ อยากจะต่อเติม นะอยากจะขยายนะแต่มันก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวต้องขายของเก่าก่อนไหมนะเช่นว่าเดี๋ยวต้องขายบ้านที่อยู่ไกลๆบ้านพักท่องเที่ยวบ้านพักตากอากาศออกไปเพราะดูแลไม่ไหวแล้ว งานมันยุ่งไปดูแลไม่ไหวไม่มีเวลาแล้วอย่างนี้นะครับขายออกไปได้เงินไหมได้เงินนะ เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการขายทรัพย์นะครับ แต่ไม่ได้เสียทรัพย์นะขายทรัพย์ได้ตังค์ จะซื้อทรัพย์ใหม่ก็ซื้อได้นะครับอย่างนี้นะ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าคนในบ้านอย่างที่บอกนะเจ็บป่วยมีโรคประจำตัว ทีนี้แหละนะอันตรายนิดหนึ่งนะครับเป็นช่วงเข้าสู่ว่า งานดีงานเด่นเงินดีเงินเด่นแต่มันต้องมีการสูญเสียเหตุอื่นนะครับ เข้ามานะในเรือนชะตากันบ้างนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเรียกว่า ครอบครัวปั่นป่วนหน่อยนะครอบครัวปั่นป่วนหน่อยนะครับ อยู่กันหลายๆคนนะยิ่งอยู่กันหลายๆคนเป็นครอบครัวใหญ่นะ ก็จะวุ่นวายมากตามนั้นนะครับมากคนมากความมากคนมากเรื่องนี่อารมณ์อย่างนี้นะครับก็จะมีเข้ามา ทีนี้นะครับ งานเราดีก็จริงนะครับแต่บังเอิญว่า จุดสะดุดอะนะจุดสะดุดที่มีมาถึงตัวนะครับถ้าตีเป็นดวงดาวก็น่าจะประมาณปี66 67ครึ่งนึงนะก็คือครึ่งปีแรกของ67นะ ก็ยังจะมีความวุ่นวายต่างๆนะครับกลับมาในเนื้องานอยู่นะแต่มันดีแล้วนะวุ่นวายแล้วดีแล้วนะครับเช่นบางทีเนี่ยหัวหน้าเรานะไม่ต้องใครอื่นเลยนะครับหัวหน้าในองค์กรเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือแล้วนะเพราะหลายๆอย่างนะครับ กดดันนะวุ่นวายเครียดโดนบริษัทแม่บีบ อะไรเงี้ยนะครับจะมีเหตุแบบไม่ค่อยโอเคเข้ามาเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือนายเราใช่ไหมแล้วเราช่วยได้สำเร็จด้วยเพราะดวงเราดีดวงเราเด่นนะ เป็นดวงช่วยนายช่วยเกื้อหนุนนายนะพอเราไปช่วยนายปุ๊บนะนายก็กลับมาย้อน ให้คุณดีกับเราอีกทีหนึ่งนะเขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะไม่ใช่เราเด่นคนเดียวนะนายแย่อยู่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือองค์กรเราต้องเข้าไปช่วยเหลือ หัวหน้างานอย่างนี้นะครับองค์กรดีเราก็ดีด้วยนายเราดีเราก็ดีด้วยนะครับไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็จะมีข้อดีลักษณะแบบนี้แหละนะที่จะมีเข้ามาดีๆนะจากดาวพระราหูท่านย้ายเรือนนะนั่นแสดงว่าการที่ดาวพระราหูย้ายเรือนเนี่ยตัวเราดีนะแต่คนรอบข้างอาจจะได้รับผลกระทบมาเท่านั้นเองนะครับสำหรับกรกฎ อยากจะย้ายนะไปต่างประเทศอย่างนี้นะครับไม่อยากทำแล้วเบื่องานแล้วอยากจะไปต่างประเทศก็ทำได้นะก็อยู่ที่ว่าบุญใครดีไม่ดีนะครับเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะอันนี้พูดถึงดาวพฤหัสด้วยนะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวบุญนะเป็นตัวกุศลก็จริงนะครับแต่บางคนเนี่ยนะพฤหัสมาเสียนะมาเป็นคาดมาเป็นโทษนะ ก็เละเหมือนกันนะการที่ดาวพระราหูย้ายครั้งนี้นะก็เรียกว่าเละสองส่วนนะครับแย่สองส่วนนะแต่หลักๆแล้วต้องทายไปในทางดีก่อนนะในเรื่องของต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับทายดียังทายดีอยู่นะให้กับกรกฎนะส่วนมากนะเรียกว่า 80% นะครับถือว่ามีโอกาสดีสูงกว่าที่จะเป็นเรื่องร้ายๆครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีช่องทางในชะตาชีวิตที่โปร่งใสขึ้นมีความสุขขึ้นและร่ำรวยกันทุกๆคนทั่วหน้าตลอดในระยะเวลาที่ดาวพระราหูทำการย้ายเรือนในครั้งนี้ด้วยเทอญ